ชีวิตใต้ท้องทะเลอันน่ามหัศจรรย์ ชีวิตใต้ท้องทะเลเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย และความมหัศจรรย์ที่ใต้ผืนน้ำมีสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย และบางครั้งก็แปลกประหลาดนี่คือเรื่องราวบางส่วนของชีวิตใต้ท้องทะเลอันน่ามหัศจรรย์ ความหลากหลายทางชีวภาพ แนวปะการังถือว่าเป็นหนึ่งในระบบนิเวศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดในโลก แม้จะครอบคลุมพื้นที่น้อยกว่า 1%ของพื้นทะเล แต่แนวปะการังก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลถึง 25%ของทั้งหมดปะการังยังเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด เช่นปลาหอยกุ้ง และสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ใต้น้ำอีกมากมาย ความสัมพันธ์แบบพึ่งพา ปะการังถูกสร้างขึ้น โดยสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่เรียกว่าโพลิป polyps ซึ่งมีความสัมพันธ์พึ่งพากับสาหร่ายที่ชื่อว่าซูแซนเทลลี่ซูออกเซนเตลีสาหร่ายเหล่านี้อาศัยอยู่ในโพลิปและสร้างอาหารผ่านการสังเคราะห์แสง ในขณะที่โพลิปให้ที่อยู่ที่ปลอดภัย และเข้าถึงแสงแดดให้กับสาหร่าย การเรืองแสง สัตว์ทะเลหลายชนิดมีความสามารถในการสร้างแสงเองได้ผ่านกระบวนการเคมีในร่างกายกระบวนการนี้เรียกว่า bioluminescence bioluminescence ซึ่งแสงนี้สามารถใช้ในการล่อเหยื่อป้องกันตัวจากนักล่า หรือสื่อสารกับเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ ตัวอย่างปลาแองเกลอร์ anglerfish ใช้แสงเรืองแสงเป็นเหยื่อล่อเพื่อดึงดูดเหยื่อในความมืดมิดของทะเลลึกขณะที่ปลาหมึกไฟ Firefly squid สร้างการแสดงแสงที่น่าทึ่งเพื่อสื่อสารกับปลาหมึกอื่น ๆ การปรับตัวด้านขนาดในทะเลลึกที่อาหารหายาก และสภาพแวดล้อมท้าทายสัตว์บางชนิดได้พัฒนาตัวเอง ให้มีขนาดใหญ่เพื่อความอยู่รอดเช่นปลาหมึกยักษ์ย้ายที่สามารถโตได้ยาวถึง 12 เมตร และปูแมงมุมญี่ปุ่นที่มีขาแผ่กว้างถึง 4 เมตร สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิต่ำและความดันสูง โดยมักมีเมตาบอลิซึมที่ช้า และอายุขัยที่ยาวนานเพื่อใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด สภาพแวดล้อมพิเศษ ภูเขาไฟใต้น้ำ hydrothermal vents เป็นที่ที่แผ่นดินไหวทำให้เกิดรอยแยกในเปลือกโลกทำให้น้ำที่มีอุณหภูมิสูง และเต็มไปด้วยสารเคมีพุ่งออกมาแม้จะเป็นสภาพแวดล้อมที่รุนแรง แต่ภูเขาไฟใต้น้ำเหล่านี้ก็ยังสามารถสนับสนุนชีวิตที่ไม่เหมือนใครได้ เคโมสังเคราะห์ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ใกล้ภูเขาไฟใต้น้ำไม่ต้องพึ่งพาการสังเคราะห์แสง แต่ใช้กระบวนการเคโมสังเคราะห์ chemosynthesis โดยแบคทีเรียใช้สารเคมีจากน้ำร้อน เช่นไฮโดรเจนซัลไฟด์เพื่อสร้างพลังงาน และเป็นจุดเริ่มต้นของห่วงโซ่อาหารที่ไม่ซ้ำใคร โลมาและวาฬ โลมาและวาฬเป็นสัตว์ที่ฉลาด และมีความสามารถในการสื่อสารที่ซับซ้อน พวกมันมีพฤติกรรมทางสังคมที่ซับซ้อน และสามารถแก้ปัญหาได้โลมาเป็นที่รู้จักกันดีในด้านการเล่น และการสร้างความสัมพันธ์ทางสังคมที่แน่นแฟ้น การอพยพของวาฬ วาฬหลายสายพันธุ์มีการอพยพที่ยาวไกล โดยเดินทางหลายพันไมล์ระหว่างแหล่งอาหาร และแหล่งผสมพันธุ์การอพยพเหล่านี้เป็นการเดินทางที่ยาวนานที่สุดในสัตว์ใดๆบนโลก การพรางตัว สัตว์ทะเลหลายชนิดได้พัฒนาตัวเอง ให้สามารถกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมได้เพื่อหลีกเลี่ยงนักล่า เช่นปลาหมึกที่สามารถเปลี่ยนสี และลายบนผิวหนังให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้อย่างรวดเร็ว การเลียนแบบ บางสายพันธุ์สามารถเลียนแบบรูปร่าง และพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิต หรือวัตถุอื่น ๆ ในสิ่งแวดล้อมเพื่อหลีกเลี่ยงอันตราย เช่นหมึกเลียนแบบ Mimic Octopus ที่สามารถเลียนแบบสัตว์ทะเลอื่น ๆ ได้มากกว่า 15 สายพันธุ์ สาหร่ายทะเลและสาหร่ายชนิดต่าง ๆ พืชทะเล เช่น สาหร่ายทะเล และสาหร่ายชนิดต่าง ๆ มีความสำคัญต่อระบบนิเวศทางทะเล พวกมันสร้างออกซิเจนจำนวนมากที่เราหายใจเข้าไปผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง และยังเป็นจุดเริ่มต้นของห่วงโซ่อาหารทางทะเลอีกด้วย ป่ากุ้ม Kelp Forest เป็นระบบนิเวศใต้น้ำที่หนาแน่น ซึ่งให้ที่อยู่อาศัย และอาหารแก่สิ่งมีชีวิตในทะเลหลากหลายชนิดป่ากุ้มสามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว โดยบางครั้งสาหร่ายสามารถยาวขึ้นถึง 18 นิ้วในวันเดียว ความหลากหลายของแมงกะพรุน แมงกะพรุนเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่ที่สุดในทะเล โดยมีหลักฐานฟอสซิลที่ย้อนกลับไปกว่า 500 ล้านปี พวกมันมีหลายรูปแบบขนาดและสีสันบางชนิดมีพิษร้ายแรงต่อมนุษย์ แมงกะพรุนอมตะ สายพันธุ์หนึ่งที่เรียกว่า Turritopsis dohrnii หรือที่รู้จักในชื่อแมงกะพรุนอมตะ สามารถย้อนเวลากลับไปยังระยะวัยเยาว์หลังจากเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ซึ่งทำให้มันสามารถหลบเลี่ยงความตาย และมีชีวิตอยู่ได้อย่างไม่จำกัด โลกใต้ท้องทะเลเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่ง และระบบนิเวศที่ซับซ้อน ซึ่งบางครั้งก็ยังคงเป็นปริศนาสำหรับมนุษย์ความงดงาม และความมหัศจรรย์ของชีวิตใต้ท้องทะเลนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการรักษาและปกป้องสิ่งแวดล้อมทางทะเลให้คงอยู่ต่อไป ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลเพื่อติดตามเพิ่มเติม